วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ดำเนินการจัดกิจกรรม รณรงค์เพื่อสร้างเจตคติ และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงาน ป้องกันยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความร่วมมือ ร่วมใจ และรวมพลัง ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และสมาชิกเครือข่ายแรงงาน สร้างความเข้มแข็งในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ตลอดจนชุมชนโดยรอบ โดยได้บูรณาการร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดบุรีรัมย์ จัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยภายในงานให้มีการบริจาคโลหิตตามโครงการ บริจาคโลหิต เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ล้านซีซี ถวายสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมจังหวัดบุรีรัมย์ ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบเจ็ด แห่ง มีจำนวนนายจ้างและลูกจ้างรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด คน
สวัสดิการแรงงาน ขับเคลื่อนเรื่องความปลอดภัยอาชีวอนามัยห่วงใยพี่น้องแรงงาน ตอบสนองนโยบายรัฐบาลยกระดับการทำงาน บูรณาการ Safety Thailand พัฒนามาตรฐานแรงงานไทยก้าวหน้าอย่างมั่นใจก้าวไกลสู่สากล ทำงานเพื่อประชาชนเพราะเราคือคนของกตร
และปริมาณที่ได้รับบริจาคโลหิตจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จำนวน สี่หมื่นสี่พัน ซีซี
สถานที่ตั้ง โปรดทราบเอาไว้ เราอยู่ใกล้ๆศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ คือหน่วยงานราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์